อย่างนี้ไหม
เดี๋ยว
เออแก้วขมิ้นอ่ะตำอร่อย
เจ็บ เจ็บ อ้างกินเลย
น้องกินเลย
โอ้ย
โอ
ใช่ไหมปุย้
ย
เจ็บ
สวัสดีวันสงกรานต์จ้าเด็กๆโอ้สงกรานต์เขาเจ้าคือสิกลับบ้านกันแล้วเนาะลูกหลานก็สิมา มื้ออื่นจังสิได้เมียบ้าน
นี่
จ้าป้าบิวมาแล้วสวัสดีวันสงกรานต์เด็กๆกันนะ
อยู่ไหม
มาเล่นน้ำวันนี้ไม่เล่นวันนี้ เล่น2 วันติดกัน พักวันหนึ่ง
เอาไว้ ดินเหรอ
เดี๋ยวพอแดดอ่อนๆมาเอาใส่หน้าบ้านนี่ใส่นี่เอาจมมาไว้ซื้อนี่เปิดน้ำมันเล่น นอนตื่นแล้วอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำอีหยังไหลออกจากนี่แม่มึงเอาน้ำมาเทใส่นี่เปียกเบิดแล้ว ไม่เอาไม่เอาไปเอาผ้ามาเช็ดลูกไปน้องเพชรไปเอาผ้ามาเช็ดไปผ้ามาเช็ดลูกเด้อผ้าหน่อย อาร์ต
เช็ดดูหน่อย
อาร์ตขอทิชชู่หน่อยอาร์ต
อาร์ตอยู่ไหนล่ะ
อาร์ตอยู่ไหนอะลูก
อยู่บนบ้านขึ้นไปคว้าอาร์ตไปขึ้นไปคว้ากับอาร์ตไป
นู่นไงอยู่ตรงนั้นเนี่ยอีกที่หนึ่งอะเทน้ำใส่ตรงนั้นระวังลื่นนะน่ะ นั่นแหละ ให้ตาหยิบให้อะทิชชู่หน่อยตา
จ้ะนี่จ้ะ
เอามาเช็ดนี่ตรงลูกนี่นี่นี่มาเช็ดนี่แล้วๆนี่น้ำเต็มน้องเลยเนี่ยเห็นไหม โอ้ เทน้ำใส่เต็มหมดเลย เอาเช็ดเลยค่ะเช็ดน้องก่อน
เปียก
เออเปียกเลยโอ้
ดูกัน
โอ้นี่ตรงนี้ด้วยเนี่ยเช็ดเช็ดค่ะตรงนี้เช็ดตรงนี้ด้วยค่ะตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะตรงนี้ค่ะ ฮะ
มันพูดจังเลย
เปียกหมดเลย
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยตรงเนี้ย
เนี่ยตรงนี้อ่ะเนี่ยเออเช็ดตรงนี้ดีมากลูก แห้งเลย
ครับ อ๋อ ก่อนนั่นกลับบ้าน
ใครคะ ชื่ออะไร
นี่สาระ
ใคร
ค่ะ
คะ คุณค่ะ
ไปฟ้า
ป้าไหน
ฟ้า
ตาเย่กับบันบอกคือ
โอ้ยป้า
รู้ไหม
เผ็ดแก้คอย เปลี่ยนแล้ว
สวัสดีวันสงกรานต์เด้
เปลี่ยนแล้วกินนุ่น นุ่นจะตกลง ที่
โอ้โห โอ้โหมาค่ะขอบคุณค่ะ
หมดใจแล้ว
น้ำ
เปียกแล
คอย้เผ็ด
ว
อ่ะ
มื้อนี้
จับกระจอมมาสิจับจอมมันจับจอม
วันอันมื้ออื่นพ่อจังสิได้กลับ
นั่น ไป
สวัสดีวันสงกรานต์
เอาจั่งซี้ซะ 15ซะเพราะว่ามื้ออื่นพ่อสิกลับยามมื้อแลงนะ
คิดก่อน คิดก่อนวันนี้ได้ดูเต้าแฝดด้วยนะคะอะไรคะเป็นไรลูก มดกัดอ๋อมดกัดตัวใหญ่ไหม
ฝากตัวบักไหนนั่น
มดตัวใหญ่ไหมลูก
ขึ้นชื่อ
มดกัดพลอย มดกัดพลอย พี่ทำอะไรอะลูก
วันนี้ขำนอนแม่
อ๋อ ทำอะไรน้องแม่เหรอคะเช็ดปากน้องเหรอ
มากินข้าวลูก ฮะ
เอาเอา
น้อง น้องกินข้าวยัง
อะไร
ถามน้อง
ปวดท้อง
โอ้ปวดท้องจริงเหรอ
โอ้ยโอ้ยลุงก็ปวดท้องโอ้ยลุงปวดท้อง
น้องปวดท้อง
มาดูหน่อยเร็วลุงปวดท้องเร็วเร็ว
ไปหาหมอเอาน้องไปหาหมอ น้องไปหาหมอ
โอ้ยโอ้ยดูลุงหน่อยเร็วเร็วลุงปวดท้องปวดมากเลยเร็วเร็วโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไงทำไงทำไง
เอามืออย่างเงี้ย
ทำไงทำไง
เอามือเนี่ย
ทำไงนี่ลุงปวดท้องปวดมากเลยทำไง
คนนี้ทำอะไรอยู่เนี่ย
โอ้ยโอ้ยไปหยิกน่องกัน โอ้ยปวดท้อง
พร้อมกันนะ
ปวดท้องยายแต่ลุงปวดท้องโอ้ยโอ้ยปวดท้อง
ขั้นแขวจังเลย